เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผม Party นะฮะวันนี้เราก็จะมา รีวิวเซิร์ฟ Minecraft ที่มีชื่อว่า TapZ นะฮะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นั่นเองนะฮะตอนแรกเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ทับ spawn ป๊บมาก็จะเป็นหน้าตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีกล่อง Ender Chest ให้เก็บของ Ender Chest นี่ก็พอสมควรนะฮะถังขยะแล้วนี่ก็จะเป็นที่บอก quest นะว่ามี quest ไหนมาใหม่บ้าง ก็จะบอกว่าปล่อย drop นะนี่ก็จะเป็นเศษปืน ไอ เอ็ม ไอ Back เนี่ยก็ปล่อย drop ในกล่อง เศษปืน ไอ เอ็ม ไอ Back ทำอะไรได้เดี๋ยวก็จะบอกอีกทีแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตต่อเวลาเติมเงินคูณสองถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผมวันนี้ถ่ายเป็นวันที่ สิบหก น่าจะลงคลิปวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยใช้เวลาในการลงคลิป แล้วอันนี้เป็นปืนใหม่ก็เป็น อาร์ พี จี Dead All นะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของปืนนะเป็น อาร์ พี จี One Shot Magazine เจ็ดสิบ เอ็ม เป็นหัวปีอันนี้นะฮะอ่า ก็จะบอกรายละเอียดหมด อาร์ พี จี Dead All Damage สามร้อย นะฮะราคา สามร้อย เช่นกันนะ แม็กหาจากการเติมเท่านั้นนะ ซึ่งแม็กนี่ ห้าสิบ ได้ หนึ่งกล่องนะ reload แม็กต่อแม็กเลยเป็น magazine นะครับผม เดินตรงมาเลี้ยวขวาปุ๊บก็จะเป็น Donate Zone นั่นเองนะ โซนเติมเงินก็จะมีของมาใหม่จะมี A Stunter Iron Man Jarvis แล้วก็ Killer นะฮะ นี่ฮะ คลิกไปก็จะมี รายละเอียดบอกนะฮะผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ตรงนี้เป็นอันเก่าเนี่ยให้ดู ตรงนั้นใหม่ ตรงนี้ลองมา แล้วก็ตรงนี้ลองมานะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบาเรียวนั่นเองนะ บาเรียวซื้อจากเว็บมาก็จะเป็น Ghast Tear นะ เรามาแลกเป็นบาเรียว บาเรียวไปทำได้ เอาไปทำอะไรได้ เอาไปแลก คิว อาร์ บี นะ ซื้อ คิว อาร์ บี มา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อบาเรียวมากลายเป็น คิว อาร์ บี วงเล็บบาเรียว damage หนึ่งร้อยสิบ เลยนะฮะ จากอันเก่านี่ damage เก้าสิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ damage นะฮะ อันนี้เป็น จี ซี จากเว็บนะฮะ ซื้อ จี ซี มาก็จะได้เป็น Nether Star นะฮะ แล้วก็มาแลกเป็น จี ซี นั่นเองนะครับผม อ่า เรามาดูตรงปืนตรงนี้นะฮะ ปืนตายตกนะฮะ ปืนตายตกก็จะมีราคา ห้าสิบ ได้ ไอ เอ็ม ไอ อันนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะฮะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อย เป็นตายตกนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ สองร้อย นะครับผม แล้วก็อันนี้ สองร้อย เหมือนกันนะครับ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ อ่า เราไปดูปืนเติมตายไม่ตกนะ สองร้อย ได้ ไอ เอ็ม ไอ Back แต่ตอนนี้ ไอ เอ็ม ไอ Back มี quest อยู่นะฮะ quest ของ ไอ เอ็ม ไอ Back ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ อันนี้ก็ สองร้อย ทู ซิก ทู พีก็ศูนย์น้ำนะฮะ สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ อ่า แล้วนี้ ไอ เอ็ม ไอ ทาก็ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม สองร้อย Go หนึ่งพัน แล้วก็ คิว อาร์ บี หนึ่งพันห้าร้อย ทู อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เอ เค Fade นะฮะ เอ เค Fade เอ เค เฟสราคา ห้าร้อย ทูยิงหัวหนึ่งนัดตายซื้อได้ที่เว็บนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบ เพราะคูณสองด้วยเนาะ อ่าก็ถือว่าแรงมากยิงหัวพวกคนโหดๆหนึ่งนัดเนี่ยนะแต่ต้องยิงให้โดนแค่นั้นเองครับ แล้วก็ไปต่อที่โซนอื่นกันเลยนะครับผม เอ่อ ตรงมาตรงนี้ก็ไปโซน บี บี เอ็น โอเค นี่ก็จะเป็นโซน บี พี สำหรับคนเติมยศนะฮะ พิเศษซื้อยศวันนี้ได้ไปเก็บกล้วยฟรีทันทีวาร์ปอยู่ด้านในนะฮะ นี่ก็ซื้อที่เว็บเลยนะครับ สิทธิพิเศษมากมายเลย Police Bandit ซื้อได้ที่เว็บเลย พิเศษเข้าได้เฉพาะยศ Police Bandit ซื้อได้ที่เว็บเลยนะครับผม ซื้อที่เว็บเลยนะครับ รับสิทธิ์เพิ่มมากมายเลยนะฮะ แล้วก็พบปัญหาติดต่อ Garena ของผม ที วาย แซด เอ แซด เอ หนึ่งหก จำง่ายมาก New Quest สำหรับเติมยศนะฮะ เติมยศ New Quest ก็จะเป็นปืน Police และปืน Bandit ใหม่มาแรงมากนะฮะ โอ้โห เดินเข้ามานี่ถ้าไม่มียศ Police กับ Bandit แบบพวกไหนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Civil Civilian นะฮะ ถ้าไม่มี Police กับ Bandit แบบ แบบไหนวะ เออ ช่างแม่งนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมเรียกให้ดูอะ เรียกคนนี้แล้วกัน เขาน่าจะมีนะฮะ เนี่ยนะ ถ้า Police หรือ Bandit ก็จะเป็นมีอะไรน่าชื่ออย่างนี้นะฮะ ก็จะสามารถเข้าได้นะฮะ แต่ถ้าเป็น Civilian ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าไม่ได้นะครับผม เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ quest พิเศษ Point วี พี แลกกาก Killer ได้ แลก Police Armor แลก Police Armor อันนี้แลก เอ เค Bandit ได้นะ จัดพอแรงสำหรับพอแรงสมควรสำหรับปืนฟรีนะฮะ ทำ quest เอา ดี เอส อาร์ Police นะฮะ ก็จะเป็น damage หกสิบ กัน off Police นะฮะ ซึ่งความรัวต่อหนึ่งนัดนี่ หนึ่งจุดห้า วิออกหนึ่งนัดนะฮะ อ่า แล้วก็มาลองดูความเร็วของมันกันนะฮะ อ่า รัวไหมครับ แต่เสียงนี่ผมจะปรับปรุงให้ทีหลังนะฮะ ซึ่ง วี พี Point หาจากไหนฮะ กดที่ขวาที่นี่ครับ อ้าว ผมรับไปแล้วนี่หว่า ต้องรอ สามสิบ นาทีรับได้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ระเบิดฟรี คลิกขวานี่จะได้เป็นสงกรานต์บอมนะฮะ skill นะฮะ คลิกขวาก็จะเพิ่ม แล้วที่ติดป้ายว่าไปโซนกล้วยฟรีไปยังไงเนี่ย นี่นะฮะ banana zone คลิกขวาไปฟรีนะฮะ ไปฟรีทุกๆสามสิบนาทีนะ เดินมาก็จะเห็นต้นหาเหวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็เดินไปใต้ต้นกดคลิกขวาปุ๊บ เราก็จะได้ banana ตานีมานะ <laughs> คลิกขวา คลิกขวา เก็บได้ทีหนึ่งสามสิบนาทีก็ได้ประมาณแปดต้นนะฮะ เพราะตรงเวลาอยู่แล้ว สามสิบนาที ตรงนู้นก็สามสิบนาทีนะฮะ จำกัด เอ้ย สิบต้นสิ อ่า เรามีสิบต้นนะฮะ เมื่อได้จากตรงนี้แล้ว เราเห็นจะเห็นเขตสีแดงนะฮะ เขตสีแดงเนี่ย ถ้าออกไปแล้วแบบนี้จะยิงกันได้นะฮะ อ่า ซึ่งจะมีให้แลกของต่างๆ แต่ตรงนี้ยังไม่มีนะฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนปืนนะฮะ ซึ่งผมกำลังทำอยู่ ตรงนี้มาตรงคลิกขวานะฮะ แลก med kit แลกยาได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ เดินมาเก็บ เดินมาเก็บเนี่ย ได้ยาเลย คือแบบมันเป็นของฟรีเนาะก็ต้องเข้าใจนะฮะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นปืนให้แลกนะฮะ เป็นปืนกล้วยเนี่ยนะเดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะอัสปอน ต้องรอติดตามเอาครับผม ตรงนี้เป็น warp เราจะยังไม่ไปนะฮะ เป็น warp เราจะไปดูแลกของต่างๆนะฮะ แลกของต่างๆก็จะมีกล้วยแลกแม็กนะฮะ กล้วยนี่แต่กล้วยนี้ไม่เหมือนกับกล้วยนั้นฮะ กล้วยนี้ต้องหาจากกล่องตาม map เอา แลก ดี เอส อาร์ ธรรมดาไม่ใช่ของ police นะฮะ เอ ยู ซิก ไอ เอ็ม ไอ นะฮะ แลกยาก็ได้นะครับผม quest บอสใหม่นะฮะ ฆ่าบอสจะได้ boss card มาแล้วก็ไปแลก boss hunter sword หรือเอาไปแลก Barrett TapZ ราคา สองร้อย บาทได้เลยนะฮะ หรือเอาไปแลก boss armor ซากุระนะฮะ อ่า เป็นเกาะใหม่นะฮะ ถือว่าพอใช้ได้สำหรับคนฟาร์มบอสเลยนะ เพราะบอสมันก็เกิดไวอยู่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคูปองกิจกรรมนะฮะ ทุก ยามดึกเนี่ย ผมจะจัดกิจกรรมประมาณ สองทุ่ม ก็จะได้หนึ่งอัน ถ้าถ้าชนะกิจกรรมต่อหนึ่งครั้งนะฮะ จะได้หนึ่งอัน เรามาแลกของพวกนี้ได้นะฮะ อ่า อันนี้เป็น med kit แลกยาใหม่นะฮะ หา med kit มาแลกเป็น med kit วี ทู med kit วี ทู ห้า อันแลกยากาก killer หนึ่งอันนะฮะ นี่ฮะ ที่เราบอกกันเมื่อกี้เป็น เศษปืน ไอ เอ็ม ไอ Back นะฮะ แลกเป็นคูปอง ไอ เอ็ม ไอ พัง คูปอง ไอ เอ็ม ไอ พัง สี่สิบ อันมาแลกเป็น ไอ เอ็ม ไอ Back อ่า สี่สิบคูณห้าก็ประมาณ สี่ห้ายี่สิบ สองร้อยนะฮะ หามา สองร้อย อันเองนะครับผม แลกมาเป็นอันนี้ ถือว่าโอเคนะฮะ เออ เอาเป็นเล่นไป อันนี้นิว เงินแลกเกาะโฉดนะฮะ เป็นหมื่น ห้าแสนก็จะได้ monkey armor นะฮะ อ่า มี skill ด้วยนะครับผม ก็จะบวก speed หนึ่ง แล้วก็ night vision หนึ่ง แล้วเกาะเกาะตำรวจเมื่อกี้ก็บวกเหมือนกันนะฮะ อ่า เกาะตำรวจ เกาะตำรวจ เกาะตำรวจก็จะบวกเหมือนกันนะฮะ นี่ อ่า ซึ่งก่อนธรรมดาได้หาตาม map เนี่ย จะไม่บวกนะครับผม โอเค แล้วเราไปดูตรงนี้นะฮะ เป็น keep out ตรงนี้จะเป็นโซน quest ใหม่เนี่ย แหล่งกล้วยพิษนะฮะ เป็น banana poison ซึ่งเดี๋ยวจะมีเปิดเร็วๆนี้ครับ เป็น quest quest เนื้อเรื่องนะฮะ อ่า ให้ทำเป็นเนื้อเรื่องไปเลย shop ซื้อของเข้าไปนะฮะ ซื้อยาก็อันนี้นะฮะ ซื้อปืน ซื้อกระสุนนะฮะ ขายเพชร อ้าว ตรงนี้รู้สึกจะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องแลกของนะฮะ โอเค เราก็จะไปดูโซน warp กันเลย เย่ นี่จะเป็นของฟรีนะครับ เปิดก็รับเลย free item อันนี้ป้ายฮิว อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะฮะ ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาจะเปิดให้เข้านะฮะ อันนี้ไปทุ่งกล้วยนะ ที่เราไปเมื่อกี้นะ แต่ถ้าไม่มี วี ไอ พี เนี่ยเสีย สองพัน นะฮะ แต่ถ้ามีเนี่ยไม่เสียตังค์นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอสเกิดนะฮะ Airport Norad Boulder Campus แล้วนี่จะเป็น พี วี พี No Drop นะฮะ พี วี พี No Drop ก็จะเป็นประมาณนี้ เออ เหมือนสวนสาธารณะบ้านอะไรอย่างงี้นี่ฮะ โอเค อ่า มา อันนี้ก็จะเป็นถึงวันที่คูณสองนะ ยี่สิบห้านะ เฮ้ย ไม่ใช่ เออ ยี่สิบห้านะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้านะฮะ ก็ตรงนี้จะเป็น random warp สำหรับคนที่กลัวคนยิง ก็คลิกขวานะฮะ ก็จะมา random warp ให้เลย แล้วก็เดินไปเมืองนะฮะ แต่สำหรับคนที่อะไรแวะ คนที่แบบ เออ กูโหด กูเดินไปได้ กูไม่อยากอันนี้อันนู้น กด กดนี่ครับ warp white stone นะครับ อ่า แล้วก็เดินไปตามเมืองได้เลย แต่บอกเลยว่าเมืองนี้ต้องมีคนมาดักแน่นอนฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันต้องมีคนดักแน่นอนนะครับผม นี่ มันมีแก๊งของมันนะฮะ ที่มาแต่ว่าแต่ละเวลานั่นเอง เออ ต้องระวังกันด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Select City นะ เสีย สองพัน ก็จะมาเลือกเมืองได้เลย ว่าจะไปเคลียร์วิวบาวเดอร์แอร์พอร์ตไปฆ่าบอสอย่างเงี้ย แต่ต้องมี สองพัน สองพัน นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นกล่อง TapZ เปิดของหา โอเคนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปยิงคนกันหรือไม่ก็ ฆ่าบอสกันนะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ Party Channel ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนดู แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ Party Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อ้าวลืมไปอีกอย่างนะ คือคนที่สำหรับสนใจจะเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้ที่เว็บ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช หนึ่งศูนย์สาม ดอท หนึ่งสาม ดอท สองสามศูนย์ ดอท หนึ่งสองแปด นะครับ เติมเลย เวลาเติมเงินให้เข้าเกมด้วยนะครับ ถ้าของไม่เข้า แอดมินไม่รับผิดชอบนะครับ เติมเงินอัตโนมัตินะครับผมไม่ต้องรอแอดมินเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ